อยู่เย็น
บ่ท่านไหนแล้วยังว่าบ่ท่านไหนแล้ว
โอ้ ย โอ้ยได้แล้วเนาะโอ้โอ้
บ่ท่านไหนแล้วบ่ท่านไหนแล้วอย่าเพิ่งกิน
จีน่ามาเลยจีน่า
กูจำแก้วสวดหนามไม่สบอ
เมนูพิเศษมาแล้วจ้า
เบิดไปหมดแดง
มีแค่นี้แหละจ้าได้หลายอยู่ได้จ้า
บ่ เบิดตำบลไป
บอไปข้าวเดียวได้จ้า
ไม่เข้าเดียวบ่
เออ
เชฟ
เชฟ
ใส่ขวดอีกเนี่ยใส่ยกขึ้นมา
แซ่บเป็นตะนาย
ปลาเต็มหม้อเลยวะ
นี่ อืม แม่เป่งแม่น้อยแม่ใหญ่มีเบิด
อ่าเอามีหอดการบักขาม <laughs> ปาดเมนูนี้ให้กี่คะแนนจ๊ะ ถ้ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะ ต้องคารวะยายปอน
ถ้าสิเฮ็ดเวียกซ้ำนี่กูไปย่างอ้อมทงกูลากออกมา โอ้สุกบ่ล่ะนะแม่มึงแม่
บ่สุก
สุกสุก
แข็งอกปุก
สุก
สุกหรือบ่สุก
เอาไฟใส่ดาวเดียวไว้เด้
สุก สุก
คือบ่เอาทางมันลงเออ มันอบอบไว้
สุกบ่
สุก
สุกหรือบ่สุกเอาดีๆ
สุก
เขาพูดบ่เราบ่หมู่บ้าน
เดี๋ยวนิดหน่อย
แล้วนิดเดียวเหรอ
อืม
นึ่งปลานึ่งปลาข้อใหญ่สดๆ ตัวใหญ่ นึ่งใส่ไข่ใส่ผัก จ้า แจวแจว
กินหามึงเอ้ย
แม่นอยู่จะเป็นหน้าเด็กกิน
โอ้ตายตายข้ายากข้าแค้นปานนี้
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ๊ย
อย่าเพิ่งนั่งถ่าซื่อๆอย่าบากเออทำถ่านั่งอยู่ซื่อแม่นั่งโซโลแม่นั่งเขาว่านั่งโซโลไง
นางโซโล่ได้ยังไงคนสิกินข้าว
อย่าเพิ่งให้นั่งโซโลก่อนยังจมถ่ายรูปก่อน
เอ้ย
เอาอย่าเพิ่งถ่ายถ่ายรูปกันถ่ายรูป
ปุย
อย่าเพิ่ง
อีหลาปุย
กูก็ได้เด้อโอ้ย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 
อย่าอย่าอย่า
โอ้ยโบ
หยุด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 
อืมกูสิได้กินข้าวบ่ดอกกูสิเอาแนวอื่นกิน
อย่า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 
เอ
กูสิไปเฮ็ดหน้า
อ
บ่ท่านไหนแล้วบ่ท่านไหนแล้วบ่ท่านไหนแล้ว
กูอยู่ กูสิไปเฮ็ดหน้ากูอยู่เย็น
บ่ท่านไหนแล้วยังว่าบ่ท่านไหนแล้ว
โอ้ ย โอ้ยได้แล้วเนาะโอ้โอ้
บ่ท่านไหนแล้วบ่ท่านไหนแล้วอย่าเพิ่งกิน
จีน่ามาเลยจีน่า
กูจำแก้วสวดหนามไม่สบอเอองาวเด้อ
บ่บ่บ่ท่านไหนแล้วแหม่
อย่าไม่อยากกระซานแล้วก็กินเนาะ
ถ่ายรูปเอาเงินก่อนถ่ายรูปมันได้เงินอย่าเพิ่งกิน
อืม อืมกูกินอะไรเนี่ย
กระบอกม่วงไม่กินจีน่าบ่กินดอกหนึ่งปลากับลาบไข่มดแดง
กินยากันนี่วะ ยายายาเมียเขาบอกว่าหูหรือยัง
เอออีนี่แหม
นี่ให้เขาถ่ายรูปเลยเงินบันละ
เอ้ยเอ้ยอยากเอาแก้วสาดมึงเด้บ่ากูสร้างมึงเนาะเช้าแล้วพอ
เอากินบ้าน
โอ้ลูกหมานี่แหม
เอากินลงไปบานสองเสา
สวยมาแบ่งละ ระงับอะ
ดาลบแล้วไอ้หนุ่มโอ้ไข่มดแดงอัวรัวยังหังเลยบ่ยาย ยายไปแย่มาจากปัตตภีใดเบิดตำบลหรือยังคะยาย
ยายจะได้ผงสุดรสใส่ใส่เคียว
จะไปเอาในตู้
ยายจะไปแย่จากไสมา
โอ้ยยายไปแป๊บเดียว
เบิดไป
ย่าง
เบิดตำบลไป
ย่างเดี๋ยวตาล่มสีไปมือใด
มาได้ถ่ายรูปด้วยนะ
มือใดก็สร้าง
<laughs> อย่าเพิ่งกินได้ลูกกันนะ
กินเลยนะ
ปลาดปลาคอใหญ่
อืมปลาคอใหญ่
กินเบิดว่านี่หลายปะนี่
บ่เหลียวมากินเด้อพี่น้องมากินหอมกัน
โอ
แบงแบง้แบง
มันหอมกันจ้ะครับ
มันมีหลายยกต้องแบ่งไว้หลายเจ้า เดี๋ยวสิ กินบ่กินบ่ซ้ำกัน เวลาบ่ตรงกัน
แผนกแต่ละแผนกแต่ละคน
อืม
แล้วเขามึงว่าเข้ม
นี่นะ แซ่บจัว
อืม